ช้างเล่นน้ำครับพี่น้อง ช้างเล่นน้ำโอ้สวนยางงามในสวนนี่ มีปลาด้วยโอ้ มีปลา โอ้มีน้ำตกพร้อมครับพี่น้อง สวนแต่งได้สวยจริงๆเลย ดูนะ อืม สวนเพิ่น งามงามงาม ยอดเยี่ยม มีช้างน้อยมีช้างอยู่สามตัว เล่นน้ำพร้อมเรียบร้อยโอ้ น้ำมันตกใส่เนาะบัดนี้เนาะ โอ้สุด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  โอ้ ดอกไม้ก็งามครับทั้งหัวคุณ โอ้ดอกไม้ยางงามเลย มีปลา งามบ่พี่น้องงามบ่